สวัสดีค่ะ ลูกค้าจ๋าวันนี้แม่ค้ามารีวิวขายเป็นน้ำเต้านะคะ ลูกค้าเราก็มีของเข้าใหม่หลากหลายรายการเลยนะคะ ลูกค้าลองเข้ามาดูสินค้าร้านเราก่อนนะคะ หน้าร้านเราอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ อยู่บริเวณ โรงแรมท็อปแลนด์พลาซ่านะคะ แล้วก็ขายสินค้าบนออนไลน์จัดส่งสินค้าทั่วประเทศนะคะ วันนี้เราก็แนะนำเป็นโมบายนะคะ เป็นโมบายเรือสำเภาเสริมฮวงจุ้ยบ้านหรือว่าร้านค้านะคะ เสียงก็ไพเราะค่ะ แขวนได้เลยนะคะ ริมหน้าต่างนะคะ หน้าบ้านนะคะ หรือว่าเป็นสวนหย่อมจัดตกแต่งสวนหย่อมก็ได้นะคะ ระเบียงบ้านริมหน้าต่างแขวนได้หมดเลยนะคะ เรือก็จะดีในทางฮวงจุ้ยก็คือค้าขายราบรื่นทำอะไรก็ไร้อุปสรรคนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ สวยมากลูกค้าจ๋าทำจากไม้นะคะ ด้านบนแล้วก็นี่ก็จะเป็นโมบาย แม่ค้าแพ็คห่ออย่างดีนะคะ แล้วก็ห่อหุ้มด้วยวัสดุกันกระแทกอย่างดีนะคะ ลูกค้า แพ็คลงกล่องเท่านั้นนะคะ ไม่ใส่ซองเลย เรากลัวสินค้าเสียหายนะคะ สวยมาก เราส่งสินค้าทั่วประเทศเราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราแนะนำเป็นน้ำเต้านะคะ ลูกค้า น้ำเต้าก็จะมีลักษณะหลายรูปทรงนะคะ ก็จะมี แล้วแต่ว่าจะเป็นสีทองธรรมดาหรือว่าจะเป็นสีโอ๊กนะคะ ก็ช่างแต่ละคนก็ทำไม่เหมือนกัน ด้านล่างจะเขียนว่ามั่งมีสีสุขนะคะ สวยมากๆนะคะ อันนี้เป็นกระดิ่งตันนะคะ เสียงจะคนละแบบ น้ำเต้าก็จะเป็นน้ำเต้าที่ปลูกตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็นำมาทำสีใหม่ แล้วก็สามารถห้อยหรือแขวนได้เลยนะคะ ดึงดูดทรัพย์นะคะ โชคลาภนะคะ สวยมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเต้าเงินนะคะ อันนี้จะคนละขนาดกัน ก็จะมีลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเต้าธรรมชาติ ก็จะลักษณะที่ ขนาดที่ต่างกันนะคะ แล้วก็ทำสีเงินสวยๆค่ะ ลูกค้าจ๋า ห้อยหน้าบ้านร้านค้าหรือนำไปมอบเป็นของขวัญเสริมฮวงจุ้ย งานมงคลโอกาสพิเศษต่างๆได้เลยนะคะ เสียงไพเราะมากนะคะ แตกต่างกันที่กระดิ่งด้วยนะคะ ลูกค้า ตัวกระดิ่งข้างในจะมีแบบลักษณะตันแบบนี้นะคะ อันนี้จะเรียกว่าตันนะคะ เสียงก็จะคนละแบบ อันนี้ก็จะเป็นกวง เสียงคนละแบบกันนะคะ แต่ว่าก็มีความสวยเหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะห้อยประตูทางเข้าบ้านด้านซ้ายและด้านขวาเป็นคู่ทั้งเงินและทองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนาดเล็กลงมานิดนึงนะคะ ก็เหมาะกันกับลูกนี้ค่ะ ห้อยคู่กัน เวลาสั่งซื้อแม่ค้าอาจจะมีขนาดไม่เท่ากันแบบนี้ แต่ว่าเวลาเราเลือกมาขายลูกค้าจ๋า เราก็จะเลือกขนาดที่แบบใกล้เคียงกันเนาะ ถ้าสนใจแบบไหนก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ บางช่วงเราก็มีขนาดเท่ากันนะคะ ใกล้เคียงกัน แล้วแต่ลูกว่า ช่วงนี้ได้ลักษณะแบบไหนมานะคะ เป็นของตามธรรมชาติเป็นงานแฮนด์เมดนะคะ จะแบบเป๊ะๆไม่ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น นี่นะคะก็จะเป็นตะข้อง เป็นโมบายตะข้องเหมือนกันนะคะตะข้องก็มีหลายขนาดหลายไซส์นะคะ สวยมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสียง เวลาเราห้อยนะคะ อันนี้เป็นงานสานมือนำงานทำมือนะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ทำสีสวยๆแบบนี้เลยลูกค้า แล้วก็เรามีงานวาดเข้ามาหลายรายการเลยนะคะเดี๋ยวเรารีวิวแนะนำให้ดูนะคะอันนี้ก็จะเป็นน้ำเต้านะคะลูกค้าอันนี้จะเป็นลูกใหญ่เลยนะคะอันนี้จะยังไม่ทำสีลูกค้าท่านใดอยากทำสีก็สามารถนำไปทำสีได้เลยอันนี้เดี๋ยวขอห้อยไว้ก่อนนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นป้ายนี้ดีมั่งมีสี ป้ายบ้านนี้ดีมั่งมีทวีทรัพย์นะคะเป็นโมบายใบโพนะคะสวยมากๆลูกปัดร้อยด้วยมือนะคะสวยมากค่ะ อันนี้จะเป็นเสียงนะคะ นำไปเป็นของขวัญก็เหมาะลูกค้าจ๋าของขวัญก็ได้เสริมฮวงจุ้ยที่บ้านก็ได้นะคะ ลูกค้าอยากมาร้านเราหาทางไม่มาไม่ถูกนะคะโทรมาได้เลย 062-426-2391 นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำเต้า ที่ปลูกตามธรรมชาติและยังไม่ทำสีลูกใหญ่มากลูกค้าจ๋า ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ข้างในยังมีเม็ดอยู่เลยเสียง นี่นะคะอุดมสมบูรณ์มากปลูกน้ำเต้าได้ลูกใหญ่ขนาดนี้นะคะแล้วก็ทรงสวยมากทรงแบบเป็นมงคลเลยลูกค้าซื้อคู่ไปเลยนะแล้วก็เอาไปทำสีเองสีเงินสีทองแล้วก็ไปเลือกสีทองโทนแบบไหนก็ได้ที่ลูกค้าชอบนะคะแล้วก็พ่นสีได้เลยแล้วก็ทำที่ห้อยแขวนในบ้านเราได้เลยนะคะใครที่นิยมนะคะตกแต่งบ้านตกแต่งร้านค้าด้วยของมงคลของขลังอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาดูเข้ามาหาสินค้าได้ที่ร้านเรานะคะ นี่ก็ฝากไว้ถ้าใครอยากได้ก็เข้ามาดูนะคะ อันนี้ไม่ได้มีตลอดนะคะลูกค้าที่เกิดแบบ ที่เป็นแบบสดๆแบบเนี้ย ส่วนใหญ่เราจะสั่งมาแบบนี้เลยอันเนี้ยจะนานๆมีทีถ้าเกิดแบบได้ทรงสวยแล้วก็ขนาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทยอยซื้อมาเก็บไว้ขายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานวาดนะคะสวยๆเลยลูกค้าจ๋าโมบายเรามีหลายแบบมากเลยนะคะลูกค้าอันนี้จะเป็นที่โชว์ปกติอะ น้ำเต้าจะเป็นแบบนี้ สีเขาจะทำเป็นโอ๊กน้ำตาลนี้นะคะ ทำสีทองแบบนี้น้อยเพราะว่าสีทองราคาค่อนข้างสีเฉพาะสีทองอะราคาสูง อันนี้ก็จะเป็น งานวาดมือวาดลงผ้ากำมะหยี่ก็จะเป็น เรือสำเภาสวยมากค่ะ วาดด้วยมือนะคะ ลูกค้าเป็นโมบายห้อยแขวนประดับบ้านร้านค้าเป็นของขวัญได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวมีอีก อันนี้ร้านเรา มีขายของมงคลเยอะมากลูกค้า อันนี้จะเป็นเรือสำเภาที่เราสั่งมาแล้วก็ รับออเดอร์ลูกค้าแล้วก็แพ็คส่งนะคะ อันนี้จะเป็นเรือสำเภางานทำมือลูกค้าจ๋า สวยมากค่ะ เป็นตั้งโต๊ะได้เลยนะคะ แล้วเทคนิคการตั้งหันไปทางไหนใครอาชีพอะไรสอบถามแม่ค้าได้เลย เพราะว่า แต่ละอาชีพหันหัวเรือแตกต่างกันออกไปนะคะ เรือก็จะมีเป็นแบบอันนี้เรือธรรมดาแบบนี้แล้วก็เป็นเรือเอี้ยมจุนเป็นเรือโบราณแบบนี้นะคะ ใครชอบแบบไหนสะสมแบบไหน ตกแต่งแบบไหนของบ้านก็สอบถามเรามาได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานวาดนะคะ เป็นนกยูงลำแพน สวยมากเป็นโมบายนะคะ เป็นผ้ากำมะหยี่วาดด้วยมือลูกค้าแบบสวยลงสีสวยแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราถ่ายวิดีโอสดๆลง YouTube แบบนี้เลย และเราไม่ไปตัดต่อแล้วนะคะ ลูกค้าจะได้ของสวยจริงๆแบบนี้เลย ก็นี้จะเป็นวิวธรรมชาติลูกค้าจ๋า มีวิวพระอาทิตย์ภูเขา ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ยืนนะคะ น้ำตก แล้วก็มีบ้านแบบทุ่งนาชนบทอะไรอย่างเงี้ย เป็น สบายหูสบายตานะคะ แล้วก็สายน้ำก็แทน การเรียกทรัพย์ด้วยนะคะ อันนี้ภาพขายดี ไม่ค่อยมีนานๆได้มาทีนะคะ ลูกค้า เป็นช้างนะคะ ลูกค้า เป็นงานวาดเหมือนกัน แล้วก็มีน้ำตก สวยมากๆ ใครที่แบบตกแต่งห้องนอนนะคะ ร้านค้าก็ลองสอบถามเข้ามาว่าต้องใช้ภาพอะไรดี แล้วมีแบบไหนบ้าง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นขายดีเหมือนกันนะคะ เป็นภาพ องค์หน้าพระนะคะ สวยมากค่ะ ทำสีสวยๆ วาดด้วยมือนะคะ ลูกค้า วาดลงผ้ากำมะหยี่นะคะ วันนี้ก็มีเข้ามาหลายรายการเนาะ ลูกค้าอยากได้อะไรก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็น หมดแล้วใช่ไหมภาพวิว โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโมบายเหมือนกันนะคะ มีเข้ามา แม่ค้าขอรื้อถุงตรงนี้ก่อน จะมีเรือสำเภานะคะ แล้วก็ โมบาย เรือสำเภาเรามีหลายขนาดนะลูกค้า นี่ มีแบบอันนี้เขาเรียกว่าเป็นใบเฉียง ลูกค้าที่ชื่นชอบ ทรงแบบนี้ก็สอบถามเข้ามาได้ อันนี้จะเป็นเรือใบเฉียงนะคะ สวยๆเลยนะคะ เป็นงานไม้สักนะคะแล้วก็แบบทำด้วยมือลูกค้าจะต้องใช้ความประณีตมาก อาทิตย์หนึ่งอะเราจะสั่งของได้แบบไม่เยอะมากนะ เพราะว่าทำมือแบบทำไม่ทัน นี่ อันนี้ก็จะลำแบบ หลักเป็นไซส์2อันนี้ก็จะเป็นไซส์3อันนี้ไซส์4ก็จะมี ขนาดหลายขนาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลามังกรเป็นกรอบไม้สักนะคะ นี่อันนี้จะเป็นน้ำเต้าเหมือนกันลูกค้า น้ำเต้าจะมีลักษณะหลายรูปทรงเลย แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเรือสำเภานะคะ ลูกค้าเห็นกล่องใหญ่นี้ไหมแม่ค้าแพ็คเรือสำเภาขนาด1 เมตรนะคะ ส่งลูกค้ากันกล่องใหญ่แบบนี้เลยลูกค้า บางทีลูกค้าเห็นแบบของชิ้นนิดเดียวทำไมแบบ แพ็คใหญ่จังอะไรเงี้ย เราก็มองถึงเรื่องความปลอดภัยด้วยนะคะ บางทีค่าส่งเราไม่ได้คิดแพงแต่ว่าขนส่งอ่ะเขาคิดแบบทั้งน้ำหนักแล้วก็ขนาดรวมกัน อันนี้จะเป็นเรือสำเภาเหมือนกันลูกค้าจะมี2สีนะคะ ปกติจะเป็นสีทอง อันนี้ก็จะเป็นสีโอ๊กน้ำตาล สวยมาก ใครที่แต่งบ้านแบบ สไตล์ที่ใช้ของตกแต่งเป็น วินเทจสีนี้ก็แนะนำเลยนะคะ นี่เราซีลไว้เดี๋ยวก็ลูกค้าสั่งก็เราก็จะแกะออกมา ถ่ายรูปให้ลูกค้าดู อันนี้ก็มีโมบายเข้ามาสี่แบบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตะข้องลูกค้าสวยนะ มีดอกดาวเรืองทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ ค้าขายมีกำไรดีนะคะ แล้วก็จะมีปลาเงินปลาทองนะคะ สวยมากๆค่ะ อันนี้ห้อยหน้ารถก็ได้ลูกค้า ห้อยบ้านห้อยหน้ารถได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นเรือสำเภาปลาเงินปลาทองนะคะ แล้วก็ใบโพ มีตัวอักษรรวยรวยรวยนะคะ ข้างในจะเป็น เรือสำเภานะคะ แล้วก็ สำเภาเรียกทรัพย์นะคะ จะมีข้อความเขียน เป็นเงินกับทองนะคะ แล้วก็หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเต้านะคะ ลูกค้าน้ำเต้ามีหลายรูปทรงหลายสีด้วยเนี่ย เวลาสั่งมาก็จะอาจจะไม่ได้สี ที่ต้องการแบบเป๊ะๆนะคะ เพราะว่าเขาจะทำตามสีของน้ำเต้า ที่ ขัดจากลูกจริงนะ ก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ ใครชอบทรงไหนนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราต่อไปเราจะไปดูรีวิวที่รูปกันนะคะ วันนี้คลิปนานนิดนึงเนาะ ถ้าใครหาของมงคลอะไรนะคะ ทักมาได้เลย หรือว่าเข้าแฟนเพจที่แม่ค้าแจ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกแก้วคริสตัลขนาดเล็กสุดในร้านเราเลยนะคะ ก็อาจจะไปห้อยตรงทางเข้าประตูปรับเสริมแก้ฮวงจุ้ยนะคะ สะท้อนความไม่ดีปัดเป่าความชั่วร้ายก็จะใช้ลูกแก้วคริสตัลนะคะ อันนี้จะเป็นลูกใหญ่ลูกค้าจ๋า นี่ สวยมากๆ อันนี้ใหญ่สุดเลยนะคะ ใครอยากได้ของมงคลนะคะทักเข้ามา หาเราได้ อันนี้จะเป็นกรอบรูปนะคะ มีหลายแบบเลย อันนี้จะเป็นภาพขายดีของเรานะคะ จะเป็นปลาเลข8เป็นปลาเงินปลาทอง เป็นปลาคู่ปลา infinity เรียกแตกต่างกันออกไปนะคะ ลูกค้า อันนี้ลูกค้าสั่งเข้ามาแล้วเราและต้องการนำไปมอบเป็นของขวัญนะคะ งานมงคลเราก็จะติดโบ สวยๆให้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นขนาด 35 คูณ 77 เซนติเมตรนะ เดี๋ยวยืนตรงนู้นนิดนึง ลูกค้าอยากได้กรอบรูปพร้อมรูปหรือว่าต้องการภาพเปล่านะคะ ก็สอบถามเราได้เลย อันนี้จะเป็นปลาเลข8ลูกค้าจ๋าสวยมากเป็นผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ เป็นปลาทองสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ปลาเงินแบบนี้ ใส่กรอบสวยมากลูกค้าใส่กระจกแล้วยิ่งสวยนะคะ ข้อความก็จะมีเหลือกินเหลือใช้เป็นข้อความความหมายของภาพแล้วก็เป็นการอวยพรด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้เป็น ในหลวงรัชกาลที่9ของเรานะคะเดี๋ยวหยิบอันนั้นขึ้นมาทีละอัน ได้รูปได้กรอบพร้อมกระจกเราใส่กรอบสวยๆแบบนี้เลย ถ้าใครหาม้านะคะนำไปมอบเป็นของขวัญก็ได้เสริมฮวงจุ้ยที่บ้านก็ได้นะคะ สวยมากๆค่ะ ใส่กรอบสวยๆนะคะ อันนี้จะเป็นม้า8ตัวมีความมงคลในด้าน ทำอะไรก็มีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองและร่ำรวยนะคะ ค้าขายหรือว่าทำอะไรก็จะมีโอกาสพิเศษมากกว่าคนอื่น อันนี้ถ้าลูกค้าต้องการผ้าเปล่านะคะ ไปใส่กรอบเองก็สั่งเรามาได้เลย นี่ก็มีหลายแบบเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาคาร์ฟ ลงหน่อย อันนี้จะเป็นปลาคาร์ฟลงหน่อย ปลาคาร์ฟ8ตัวนะคะ ย่อรูปพระออกให้หน่อย จะเป็นปลาคาร์ฟ9ตัวลูกค้าจ๋ามั่งมีสีสุขนะคะ เป็นปลาคาร์ฟสีแดง เป็นผ้ากำมะหยี่สี เป็นปลาคาร์ฟสีแดงสีทองแล้วก็สีเงินนะคะฮวงจุ้ยครบเลย แล้วก็ใส่กรอบสีทองสวยๆใส่กระจกแล้วยิ่งสวยมากเลยลูกค้าจ๋ามีข้อความบนภาพนะคะ มั่งมีสีสุขนะคะนำไปมอบเป็นของขวัญก็ได้ เสริมฮวงจุ้ยที่บ้านก็ได้ในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน ลูกค้าต้องการกรอบเปล่านะคะ เราก็มีนะคะ อยากได้อะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ กล่องที่เราใช้แพ็คนะคะ ลูกค้าเราใช้ไม้อัดอย่างดีเลยนะคะ ใช้วัสดุกันกระแทกอย่างดีนะคะ แล้วเราก็จะแปะข้อความแบบนี้เลยนะคะ เพื่อความมั่นใจของลูกค้านะคะ แล้วก็ทางขนส่งจะได้เราช่วยเราระมัดระวังด้วยนะคะ หากลูกค้าต้องการของขวัญนะคะนำไปมอบงานมงคลโอกาสพิเศษต่างๆ แต่ว่า ไม่มีโอกาสได้ไปงานก็สามารถสั่งเราแล้วก็ทำการส่งต่อไปให้กับผู้รับได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามานั่งแปะทีละกล่องแบบนี้ คือแบบทำงาน มั่นใจได้เลยลูกค้าเพราะว่าเราเน้น ส่งถึงมือลูกค้าด้วยความปลอดภัยแล้วก็ได้รับสินค้าไปสวยๆนะคะถูกใจผู้รับแน่นอน อันนี้จะเป็นมังกรสีแดงนะคะเป็นผ้ากำมะหยี่นะคะมั่งคั่งร่ำรวยลูกค้าท่านใดที่ชอบเสริมฮวงจุ้ยในด้าน โชคลาภนะคะก็แนะนำให้ นำภาพมังกรไปติดไว้ที่บ้านหรือว่าร้านค้านะคะเป็นผ้ากำมะหยี่ลูกค้าดูใกล้ๆสวยมาก นะคะใส่กรอบสีทองนะคะกรอบเราจะมีสีขาวสีทองแล้วก็สีอมน้ำตาล ลูกค้าอยากได้สีอะไรสั่งเข้ามาได้เลยนะคะเราผลิตตามใจลูกค้าได้เลยกรอบสีอกน้ำตาลก็จะเป็นกรอบสีนี้ นี่นะคะใครที่ชอบสไตล์วินเทจนะคะผนังบ้านแต่ละบ้านก็แตกต่างกันไปนะคะแล้วแต่ความชอบเราทำให้ได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นม้าขนาดใหญ่ปลาขนาดใหญ่แล้วก็เรือสำเภาขนาดใหญ่ ลูกค้าที่ตกแต่งบ้านไม่ชอบเอาไปตั้งชอบแขวนอย่างเดียวก็ใช้กรอบรูปได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเรือสำเภาภาพขายดีของร้านเราเลยนะคะเรือสำเภาก็จะเสริมในด้านความราบรื่นรุ่งเรืองแล้วก็ร่ำรวยทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จโดยง่ายนะคะใส่กรอบสีทองเป็นผ้ากำมะหยี่เช่นกันลูกค้าจ๋า ลูกค้าถามว่าสั่งเยอะๆทำยังไงค่าส่งจะถูกก็แจ้งแม่ค้าได้เลย ภาพใดบ้างขนาดใดบ้างอยู่จังหวัดอะไรนะคะเดี๋ยวเราจัดส่งได้ค่ะแพ็คให้อย่างดีเหมือนกันค่ะ ใช้วัสดุกันกระแทกอย่างดีเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นม้า8ตัวเราก็จะมีเป็นผ้ากำมะหยี่สีแดงแล้วก็สีดำนะคะ สวยมากๆค่ะ ม้า8ตัวก็จะแทน ความสามารถในการทำอะไรเร็วประสบผลสำเร็จเร็วมีโอกาสมีโชคแบบไม่คาดฝันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ขายดีที่สุดของร้านเรานะคะ เป็นนกยุงลำแพนนะคะลูกค้าปลาคาร์ฟต้นไม้ยืนต้นไม้ยืนก็จะแทนความมั่นคงยั่งยืนทำอะไรก็ ร่ำรวยมั่งคั่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นนกยุงลำแพนนกยุงก็จะเป็นการเงินการงานความโชคดีและความสุขนะคะปลาคาร์ฟก็แทนการเงินสายน้ำเรียกทรัพย์นะคะก็ภาพนี้สวยมากนะคะ เป็นฮวงจุ้ยแบบครบเลยทีเดียวแล้วก็สวยใส่กรอบสีทองนะคะใส่กระจกแล้วสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นเรือสำเภานะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปที่เรากำลังทำให้ลูกค้าแล้วก็ รอแพ็คส่งให้ลูกค้าเป็นเรือสำเภาใส่กรอบสีทองสวยมากๆเลยค่ะแล้วก็ภาพด้านหลังนะคะก็จะเป็น ภาพ เสด็จพ่อร.5ทำอาหารนะคะ ลูกค้า นิยมนำไปติดร้านขายอาหารทุกประเภทเลยนะคะ ขายวัตถุดิบทำอาหารนะคะ ก็จะนิยมใช้ภาพนี้ติดไว้นะคะ เพื่อเป็นการเสริมฮวงจุ้ยทางการค้านะคะ สวยมากไส้กรอกสีโอ๊กน้ำตาลโอ๊กทองนะคะ สวยมากค่ะ ลูกค้านิยมนำไปเป็นของขวัญกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นองค์เทพนะคะ พระพิฆเนศนะคะ ใครบูชาอยู่นะคะ เทพแห่งความสำเร็จนะคะ ก็สั่งซื้อกรอบรูปเราได้ เรามีกรอบรูปทุกประเภทเลยลูกค้าจ๋า มีปลา มีม้า มีเรือ มีองค์เทพแทบทุกประเภทเลยนะคะ อยากได้อะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลย เดี๋ยววันนี้แม่ค้าก็รีวิวนานแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ใครอยากได้อะไรก็โทรมาได้เลย 062-426-2391 เข้ามาดูสินค้าในร้านเราได้เลยนะคะ